ไปดูท่าเทียบเรือเกาะลอยกันบ้างค่ะก็ได้มีการคุมเข้มมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ท่าเทียบเรือเกาะลอยเกาะสีชังค่ะก็ได้มีการวางมาตรการคุมเข้มการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกาะสีชังกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางนะคะต้องแสดงหลักฐานการได้รับการฉีดวัคซีนหรือแสดงผลการตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงซึ่งถ้าหากไม่มีก็จะมีบริการตรวจ เอ ที เค ให้ฟรีค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ด้วยค่ะและก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนค่ะเดินทางมากราบไหว้ขอพรเทพเจ้ากวนอิมเทพเจ้ากวนอูในวันขึ้นปีใหม่จีนเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองศรีราชายังได้นำลูกปลากระพงขาวมาให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมทำบุญปล่อยปลาลงสู่ทะเลอีกด้วยค่ะ